สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่มีพลังงานดึงดูดเข้ามารับชมคลิปนี้ของแม่หมอฟางนะคะ วันนี้แม่หมอมากับหัวข้อคลิปข้อความด่วนที่คุณควรรู้มากที่สุดในตอนนี้ หรือมีเพื่อนๆอยากได้กุญแจนำทางในการปลดล็อก ก้าวเดินไขข้อข้องใจอะไรบางอย่าง คลิปนี้มีคำตอบค่ะ แม่หมอขอ ให้ไพ่เทพคตินะคะในการไกด์ข้อความด่วนให้กับเพื่อนๆ หรืออาจจะมีไพ่ทาโร่อีกนะคะ ถ้าต้องขยายนะ ขออนุญาตค่ะ ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ higherself ที่ปกปักรักษาเพื่อนๆนะคะ แม่หมอขอข้อความด่วนที่เพื่อนๆควรรู้มากที่สุดในตอนนี้ แข็งเลยนะคะ ดวงแข็ง The Emperor พฤหัส ข้อความด่วนที่คุณควรรู้มากที่สุดในตอนนี้ The Hangman พระแม่ตุลสี หลุดพ้น เหมือนจะมาให้กำลังใจเพื่อนๆนะคะ ข้อความด่วนที่เพื่อนๆเข้ามารับชมคลิปนี้ สุนทรี พร้อมเพรียง Justice Hangman พระศุกร์ พฤหัส พระศุกร์ วันพฤหัส วันที่7ก็ค่ะ 7 9 7 8 9 10แม่หมอลงคลิปนี้วันที่4ทวงคืนความยุติธรรม อยุติธรรม ยุติธรรม แม่หมอขอขยับไพ่ หนุมานฟื้นตัวปลดแอก ถ้าอะไรที่มันเหนี่ยวรั้งเพื่อนๆไว้อยู่อะไม่ว่าจะเป็นความกลัวหรือว่า ความ toxic ปัญหากายภาพนี้ที่มันเข้ามา ปลดแอกตัวเองค่ะเป็นอิสระจากพันธนาการทั้งปวงไม่ว่าอะไรก็ตามไม่มีใครสามารถทำอะไรเพื่อนๆเลยพลังงานใดก็ตาม ไม่มีเลย ถ้าเพื่อนๆไม่เปิดใจ เพื่อนๆกำลังจะได้รับไกด์นำทางจากครูบาอาจารย์ไม่ว่าจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เพื่อนๆปกปักรักษาเพื่อนๆอยู่เขากำลังรอคอยให้ความช่วยเหลือเพื่อนๆอยู่เพียงเพื่อนๆเปิดใจยอมรับ การนำทางจากจักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือ Higher Self ให้ช่วยให้เพื่อนๆได้หลุดพ้นจากสภาวะ toxic ทั้งหมดทั้งปวงนี้ มองเห็นถึงที่จริงคุณได้รับสัญญาณมาแล้วนะ สายสัญญาณมาจากจักรวาล สัมผัสได้ถึงพลังงานของแม่โลกอะค่ะความอุดมสมบูรณ์อะเพื่อที่จะพาเพื่อนๆออกจากสภาวะ toxic ที่เพื่อนๆเจออยู่เนี่ย1177มันมีตัวเลขที่เกี่ยวข้องมันมีศาสตร์ตัวเลขเข้ามาช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ ใช่ท่อพลังงานเขาเหมือนเขาเปิดมันโฟขึ้นมันได้กระเทาะอะไรหลายๆอย่างซึ่งเพื่อนๆบางคนบางท่านก็มองว่าเฮ้ยทำไมเรียนรู้สิ่งนี้แล้วมันเข้าไปลึกจังมันต้องไปเรียนรู้จังถ้ามันรู้สึกว่ามันไม่สบายใจอ่ะ มันไม่ใช่ <laughs> ถ้ามันรู้สึกมันหนักๆแน่นๆแปลว่าไปผิดทาง เรารับรู้ทุกสิ่งทุกอย่างด้วย vibration vibration ก็คือพลังงานเนี่ยแล้วมันมากระทบภาษาของเรามากระทบความรู้สึกของเราถ้าเรามีความรู้สึกว่ามันอึดอัดจากสภาวะที่เจอมา แปลว่าไม่ใช่ทาง ให้ทุกๆอย่างมันคือการเรียนรู้จงหนักแน่นกับสิ่งที่ตัวเองรับรู้จงหนักแน่นและเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเอง อะไรปล่อยได้ก็ปล่อยอะไรคลายได้ก็วาง จงอยู่กับความบันเทิงใช้ความบันเทิงเลย สุนทรีบันเทิงลื่นลมดนตรีซาว เสียง ขัน ช่วยให้เพื่อนๆได้หลุดจากสภาวะได้ คลื่นเสียงซ่อมเสียง ก็ช่วยได้เช่นกัน ทุกอย่างมันถาโถมเข้ามาหาเพื่อนๆแน่นอนในพลังงานที่แม่หมอสัมผัสได้นะก็ขอให้เอา องค์ภูมิที่ตัวเองเคยศึกษาหรือว่าเรียนรู้มาหล่อหลอมให้คุณเป็นคุณ เชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเองและ ลุย บุกเบิก กับสิ่งที่ตัวเองมองว่าลุยพอมองไพ่ Justice ลุยสีดาลุยไฟลุย ไม่ต้องพิสูจน์ตัวเองให้ใคร พิสูจน์ตัวเองให้ตัวเองนี่แหละเชื่อมั่นในตัวเอง ใช่ค่ะ ดินน้ำลมไฟเลยด้วยซ้ำ พลังงานที่เข้ามาในวันนี้ ดิน หนักแน่น ลม คล่อง น้ำไหลลื่น และไฟ passion balance ปรับสมดุลทั้งหยินและหยาง ไม่ว่าใครจะทำอะไรกับเราก็ตามมาในรูปแบบของคนเนี่ยที่เข้ามา กรรมในที่นี้ไม่จำเป็นจะต้องเป็นเราไปตอบโต้กับเขา ไม่ต้องไปสานต่อ ท้ายที่สุดแล้ว ขึ้นอยู่กับเขา ถ้าเราไปสานต่อกรรม มันก็จะไม่หมด ไม่จบ ไม่สิ้น ละวางตัวอัตตาอีโก้ที่มันยังหลงเหลืออยู่ เพราะว่าเดือนนี้มันเป็นเดือนที่กระเทาะสิ่งที่คงค้าง และเป็นเดือนที่แบบว่าอารมณ์หงุดหงิดจะง่าย ก็ขอให้นิ่งสงบแล้วกลับมา บางทีเจอคนในครอบครัวพูดนิดพูดหน่อยเนี่ยทำเป็น ร้อนแล้ว ร้อนระอุเลย เป็นไฟเลย เป็นฟืนเป็นไฟเลย อ้าวก็เอ๊ะเลย เริ่มเอ๊ะใจในตัวเองก่อนเลยว่า ถ้าเกิดสมมติอันนี้มันมาเหนี่ยวรั้งเรา ก็ขอให้ ครูครูบาอาจารย์ช่วย มันเป็นอะไรที่ อยู่ในอกอะ มันยังเป็นตัวที่นอนเนื่องคาใจเราอยู่ แต่ท้ายที่สุดแล้วอะ จิตวิญญาณของเราบริสุทธิ์ผุดผ่องนะคะ มันเป็นเพราะว่า เรามาสวมเนี่ยกายภาพมาไม่รู้กี่ภพกี่ชาติแล้ว แล้วกลายเป็นว่าในมิติเนี้ยของเก่าของเดิมมันก็มาไง องค์ความรู้เดิมก็มา ความรู้สึกเดิมก็มา มันเลยกลายเป็นว่ามันหล่อหลอม มันหล่อหลอม แล้วมันติดมากับดวงจิตเนี่ย มันก็ผุดผุดโผล่โผล่ผุดผุดโผล่โผล่แหละ จิตเกิดดับทุกขณะ ก็ สมาธิค่ะ จงเพิ่มพูนปัญญาตัวเอง ถ้าจักรวาลให้สายสัญญาณอะไรไป มากับเพื่อนๆอะ มองว่าได้สัญญาณนะ สัญชาตญาณมาแน่นอน มาจากจักรวาลค่ะ จักรวาลอย่างแน่นอน บิดาแห่งจักรวาล ที่สุดแล้วค่ะ คุณได้รับการปกป้องจากครูครูบาอาจารย์ ทางจักรวาล สิ่งที่คุณรอคอยนั้นจะเป็นผล คุณจะได้หลุดพ้นจากสภาวะทั้งปวง จงอยู่ในไวเบชั่นสุขบวกเข้าไว้ คุณไม่ต้องพิสูจน์ตัวเองให้กับใคร เพียงพิสูจน์ตัวเองกับตัวเองพอ ทุกๆสิ่งทุกอย่างมันกำลังล้อไปตาม ช่วงเวลา ทุกๆสิ่งทุกอย่าง ถ้ามันเป็นของคุณก็คือของคุณ คนรักที่เขาเลิกลากันไป ถ้าเขากลับมาติดต่อ ถ้าเขาใช่ของคุณ เขาก็คือของคุณ การงานที่อยู่ดีๆก็หลั่งไหลเข้ามา ถ้าใช่ก็คือใช่ค่ะ คุณจะสัมผัสได้ด้วยตัวด้วยตน ถ้าการเงินที่ถูกยึดไป มาจากสภาวะที่คุณเคยใช้มาผิดๆ ถ้าตอนนี้มันได้หวนเข้ามา ไม่ว่าจะช่องทางใดก็ตาม ขอให้เปิดรับค่ะ อาจจะเป็นสารสั้นๆสารสั้นๆที่อยากให้เพื่อนๆกลับมาที่ตัวเอง มันน่าจะเจอสภาวะใดมาค่ะ เลยอยากให้สื่อสารอย่างนี้ แล้ว ข้อความด่วนที่อยากให้เพื่อนๆรับรู้เพิ่มเติม ขอเพิ่มเติมอีก3ใบค่ะ Wheel of Fortune เหมือนไปได้รับสารอะไรมา ข้อมูลข่าวสารที่ทำให้รู้สึก toxic อะ ไม่ว่าการจะไปเจอทางพอดแคสต์สื่อข่าว อะไรมาก็ตาม ถ้ามันเป็นความกลัว ตัดจบนะคะ สภาวะเนี้ย อย่าไปหลงในกิเลส อย่าไปหลงในตัวอัตตาที่มันมาล่อลวงให้เพื่อนๆได้ไปเจออย่างเงี้ย กลับมาเชื่อมั่นในเซนส์สัญชาตญาณตัวเอง กลับมาเชื่อมั่น ในภูมิปัญญาภายในของตัวเอง เอาจริงๆแล้วคุณ ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาสักคลิปเลย ปรับให้ได้ กับสภาวะทั้งหมด อะไรที่มันล่อลวงเพื่อนๆอะกลับมาอยู่กับปัจจุบันขณะ กลับมา โปรเทค ตัวตนจิตวิญญาณภายใน เดินตามเสียงภายใน higher self ของเพื่อนๆ สิ่งที่คุณรู้แม่หมอสัมผัสได้ สิ่งที่ คุณเป็นจักรวาลมองเห็น ใครจะมองไม่เห็นขอให้เชื่อมั่นในตัวเอง ถ้าไป รับข้อมูลอะไรมาที่มันรู้สึกว่ามันสร้างความกลัว ปล่อยวางไว้ ไม่มีความกลัวใด พลังงานใดสามารถทำร้ายเพื่อนๆได้ ถ้าโลกใบนี้มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงหมุนเปลี่ยนมันเป็นไปตาม กฎของจักรวาล มันเป็นไปตามพลังงานที่เขาต้องการปรับเปลี่ยนภูมิประเทศณตรงนั้น มันเป็นการปรับเปลี่ยนคลื่นและลอกแรง เราเพียงส่งจิตส่งใจ ส่งพลังงานบวก และสร้างไวเบรชั่นสุขบวก ให้กับทุกสรรพสิ่ง จงเชื่อมั่นในตัวเอง จงเชื่อมั่นในพลังงาน คุณจะผ่านทุกๆอย่างไปได้ เพียงคุณกลับมาอยู่ปัจจุบันขณะ สิ่งนั้นน่ะ มันสร้างความกลัวให้คุณใช่ไหม ถามใจตัวเอง ถ้าเวลากลัวพลังงาน drop ไหม การงานก็ติดขัด การเงินก็ติดขัด สุขภาพก็ไม่ดี สมาธิก็ไม่มี เป็นไงคะ ตัดจบค่ะ มันความกลัวทั้งนั้น มาสร้างพลังงานสุขบวกดีกว่า มีความสุขทุกขณะจิต ทำในสิ่งที่เราทำได้ ไม่ได้เบียดเบียนตัวเอง ไม่ได้เบียดเบียนผู้อื่น สร้างแต่รอยยิ้มให้กับโลกใบนี้ มองโลกในแง่ดีในแง่บวกเข้าไว้ สุขภาพจิตก็ดี การเงินก็หลั่งไหล การงานก็มั่งมี เป็นยังไงคะ ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างอยู่ที่เพื่อนๆแล้วค่ะ วันนี้คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ขอบคุณเพื่อนๆอย่างมากสำหรับการคอมเมนต์ <laughs> กดติดตาม กดเข้ามาในทุกๆช่องของแม่หมอเลยทั้งช่องแห่งความรักช่องลัคนาราศีขอบคุณนะคะที่เอ็นดูแม่หมอคนนี้ ขอบคุณสำหรับการ ทักมาขอดูดวงส่วนตัวมาปรึกษากับเส้นทาง starseed lightworker เส้นทางชาวแสง เส้นทางของการตื่นรู้เป็นการโทรคุยนะคะ 1 ชั่วโมง 444 บาท แล้วก็ขอบคุณสำหรับการเข้ามาลงเรียนสำหรับคนที่มีภารกิจนะคะที่จะมาอ่านสื่อสารผ่านหน้าไพ่จิตวิญญาณเพื่อการตื่นรู้นะคะในคอร์ส 2,222 บาท แล้วก็ขอบคุณจริงๆ เติบโตไปด้วยกันค่ะ พลังงานช่วงนี้มันรุนแรงปรับเปลี่ยนไปเยอะ อยู่กับปัจจุบันค่ะ ไม่ต้องไปไหน นิ่ง สมาธิ สติปัญญา คิดดีทำดีพูดดี ยึดศีล5ข้อ มีความสุขทุกขณะจิต <laughs> ขอบคุณนะคะที่ฟังมาถึงตรงนี้และสวัสดีค่ะ